อีกหนึ่งพระผู้ใหญ่ที่เข้ามาพัวพันนะครับที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสด้วยปรากฏเป็นคลิปวิดีโอคอลหวานเลยครับคุยหวานบอกว่ารักมากเป็นรักครั้งแรกเธอก็รู้ว่าเธอเป็นคนแรกครับ พระครูศรีรัตนวิเชียรหรือว่าพระยอดเพชรเจ้าอาวาสวัดท่าบัวทองจังหวัดพิจิตรเปิดเผยนะครับหลังจากที่มีคลิปวิดีโอคอลหลุดออกมาคุยกับสีกากอล์ฟลักษณะบอกรักบอกว่ารักแรกเป็นรักที่รักมากเลยเจ้าตัวเขินแบบนี้นะครับก็มีท่าทางแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าคงไม่ต้องชี้แจงอะไรแล้วเพราะว่าคลิปที่ออกมาแบบนี้ความจริงมันก็ชัดเจนทุกอย่างรู้ว่าไม่เหมาะสมยินดีทำตามกระบวนการแล้วก็จะสึกในวันนี้ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตอนนี้กำลังหาวัดที่จะสึกอยู่ ยอมรับว่าสีกากอล์ฟมาเอาเงินไปหลายครั้งแล้วจำไม่ได้ด้วยว่าให้เงินไปเท่าไหร่โอนให้มากบ้างน้อยบ้างบางครั้งก็คืนบางครั้งก็ไม่คืน ด้านสีกากอล์ฟเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับอดีตพระมหาบุญเลิศพระลูกวัดวัดใหม่ยายแป้นด้วยนะครับบอกว่ารู้จักกับ พระเนี่ยผ่านทาง Facebook เขามาเอ็นดูลูกแล้วก็ช่วยค่านมลูกคบหากันระยะสั้นๆแล้วก็มีความสัมพันธ์กันหลังจากเลิกก็กลับไปอยู่บ้านที่พิจิตรไปรู้จักกับพระปริยัติธาดาอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารอีกอันนี้คุย feel แฟนเลยครับจนพระปริยัติธาดาเนี่ยไปงานที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็นัดเจอกันมีความสัมพันธ์กันแต่ว่ามีแค่ครั้งเดียวนะแต่มีครั้งเดียวปุ๊บตั้งท้องตอนแรกเนี่ยท่านให้เงินเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งคลอดลูกเลี้ยงลูกเอง 2-3 ปีก่อนจะมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเจอกันยาก ท่านเนี่ยจะให้เงินปีละ 100,000 บาทแล้วก็แยกกันไป หลังตำรวจส่งตัวสีกากอล์ฟฝากขังต่อศาลนะครับก็คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะมองว่าคดีนี้อัตราโทษสูงมีผู้เสียหายเยอะเกรงว่าเจ้าตัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ทางศาลเนี่ยก็มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขัง ขณะที่สีกากอล์ฟเองก็ไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวก็เลยเข้าคุกนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางทันทีครับ
ลิเวอร์พูล pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอ็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแอตแลนติกบิลเบาไม่พลาดทุกความมัน 299 บาทต่อเดือน รายปี 2,999 บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป